สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ FIVB ตั้งสมญานามให้ เจ็ด นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นใหม่ ชุดทำศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ความเคลื่อนไหวของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่กำลังเตรียมตัวทำศึกลูกยางเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สนาม สาม ที่ประเทศไทย ล่าสุดมีรายงานข่าวที่น่ายินดีระบุว่า เจ็ด นักตบลูกยางสาวไทยได้รับการตั้งสมญานามจากสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติว่าให้เป็นเจ็ดเซียน ก่อนหน้านี้ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยมีเจ็ดเซียนแต่เนื่องจากวรรณบัวแก้วออกไปเป็นสตาฟโค้ชเสียก่อน จึงเหลือแค่หกเซียน ซึ่งทาง FIVB เรียกว่า The Fab หก ซึ่งประกอบด้วยกิฟวิลาวัน ออนออนอุมา หนองปลื้มจิต สารานุสรา ภูมิการและแจ็คอัมพร ซึ่ง FIVB ชื่นชมว่าเป็นซุปตาทีมชาติไทย National Team Stars แต่เป็นซุปตาที่รู้จักกันทั่วโลก แต่ตอนนี้ได้กำเนิดซุปตาของทีมตบยางสาวไทยคนรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้ว ซึ่งนำทีมโดยกัปตันทีมและลิเบโรแป้นปิยนุชและในทีมยังประกอบด้วย แนนทัดดาว เตยหัตถยาชมพู่พรพันธ์ เพียวอัจฉราพร บุ๋มบิ๋มชัชชุออน และบีมพิมพิชยา ซึ่งแต่นี้ต่อไปทาง FIVB จะให้สมญานามพวกเธอว่า The Magnificent Seven N หรือเจ็ดเซียนรุ่นใหม่นั่นเอง ทั้งนี้ทาง FIVB กล่าวชื่นชมว่า พวกเธอทั้ง เจ็ด คนมีทั้งพรสวรรค์ มีความทะเยอทะยาน และมีเสน่ห์ดึงดูดใจที่ครองเกมการแข่งขัน และครองหัวใจของแฟนๆชาวไทยทั่วทั้งแผ่นดิน